ค่ะวันนี้ค่ะพี่น้องชาวไทยเอฟซีน่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะค่ะคุณแม่วันนี้คุณแม่เราของข้ามาใหม่คุณแม่เอาผ้าสรงมาด้วยนะคะค่ะสรงราคาหนึ่งพันสามร้อยบาทนะคะค่ะเป็นผ้าสรงค่ะสี่เหลี่ยมผื้นผ้าค่ะสอดเส้นมนเกลียวหางกระรอกค่ะค่ะมนแกยวหางกระรอกสองผืนจะเรียกว่าผ้าสรงค่ะหนึ่งพันสามร้อยบาทนะคะ ถ้าจะเป็นของฝันของฝากก็ราคานี้ก็เหมาะสมพอเอื้อมมือถึงค่ะค่ะเอาไปฝากคุณตาคุณปู่ของเรานะคะไปทวดของเราค่ะค่ะราคาอยู่ที่ค่ะหนึ่งพันสามร้อยบาทนะคะค่ะสวยทุกฝืนงานทุกฝืนแจ่มทุกฝืนค่ะหนึ่งพันสามร้อยบาทค่ะหรือจะไปให้พ่อ้านค่ะใส่สรงแบบค่ะงานค่ะเสร็จจากพาราการงานมานะคะค่ะกลับมาจาก บายซอนลูกศิษย์ลุกหากลัมาจากก็คุณแม่ก็มีผ้าฉลองซอสวยต้อนรับค่ะให้นุ่งอยู่บ้านนะคะแบบสบายๆค่ะเย็ยนดีนะคะาราคา1,300บาทค่ะค่ะสวยทุกพืนงานทุกพื้นแจ่มทุกพื้นค่ะ1,300บาทค่ะสอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกค่ะค่ะท่านยาไปตัดเสื้อทรงซาฟารีก็สวยละคะโอเคนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่หนึ่งพันค่ะสามร้อยบาทค่ะสโลงค่ะเรียกว่าลายสโลงค่ะค่ะหนึ่งพันสามร้อยบาทนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะหนึ่งพันสามร้อยบาทนะคะขาะเลิศหรูดูเด่นค่ะหนึ่งพันสามร้อยบาทค่ะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะไหมายเล่นไหนค่ะก็ชอบไหมเล้ไหนก็โทรทักโทรบอกโทรแจ้งคุณแม่ค่ะค่ะสอบเส้นหมุนเกลียวหางกระร่อนค่ะเป็นผ้าสรลงนะคะเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะสวยละมุนละไมนะคะค่ะเป็นสรลงธรรมชาติของเรามาจากโบราณโบราณคนเฒ่าคนแก่ผาทำตั้งแต่ปู่ย่าตายายของเรานะคะค่ะผู้ชายใส่ผ้าสรลงผู้หญิงนุ่งผ้าไหมนะคะค่ะสวยค่ะ ท่านยาไปเป็นตัดเสื้อซัฟวารีก็สวยค่ะหรือจากคุณแม่บ้านจะเอาไปตัดชุดเดสชุดแสก็สวยเลื่อนหรูดูเด่นนะคะสวยงามมากค่ะค่ะราคาอยู่ที่หนึ่งพันสามร้อยบาทค่ะค่ะหนึ่งพันสามร้อยบาทนะคะชอบรหัสไหนมักรหัสไหนก็โทรบอกค่ะไปเป็นของขวัญของฝากให้กับคุณปู่คุณตาคุณย่าของเรานะคะ ค่ะไปเป็นของไหว้ก็ได้ค่ะไปเป็นของไหว้นะคะค่ะเอาไปไหว้ค่ะไหว้ยากก็เหมาะสมนะคะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะค่ะเป็นสลงไหมธรรมชาติของเรานะคะค่ะสอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกสองเส้นหนานิ่มๆะคะ่ะสวยนะคะค่ะมันจะเป็นหางกระรอกค่ะสอดเส้นหมุนเกลียวค่ะค่ะราคาอยู่ที่หนึ่งพันสามร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกคืนงามทุกขืนนะคะหนึ่งพันสามร้อยบาทค่ะสลงสวยไม่สางสวยไม่จืดกลางค่ะค่ะนี่ก็สวยไม่สางสวยไม่จืดกลางนะคะหนึ่งพันสามร้อยบาทค่ะเป็นลายสลงค่ะดกขีดไปค่ะเป็นหางกระรอกหมุนเตียงหางกระรอกนะคะ ค่ะหนึ่งันสามร้อบาทค่ะค่ะสวยทุกผืนงานทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะหนึ่ันสามรอบาทค่ะค่ะหมายเลขสองรหัสสองนะคะค่ะท่านดูตามรหัสนะคะเป็นรหัสไหนชอบในตาของท่านสวยในตาของท่านนะคะ 1,300บาทค่ะเป็นลายสลงค่ะสี่เหลี่ยมพืนผ้าค่ะสอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกเขาเรียกว่าลายผ้าสลงนะคะค่ะราคาอยู่ที่1,300บาทค่ะบาทค่ะโดนสรินของเราสลงสวยค่ะ1,300า1,300บาทนะคะค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแก่มทุกผืนค่ะดูดีดูเรียนทุกผืนนะคะค่ะ1,300บาทค่ะ ค่ะชอบรหัสไหนก็โทรทักโทรบอกโทรแจ้งคุณแม่ค่ะท่านชอบรหัสไหนนะคะค่ะจะเอาไปตัดเสื้อซับพอดีก็สวยชุยดเดรสชุดแสกก็งามน,นะคะค่ะรหัสหนึ่งก็สวยค่ะสวยไม่สางสวยไม่จืดจางนะคะใส่ออกบุญออกงานก็สวยค่ะค่ะเอาไปตัดเสื้อซับพอดีให้คุณพ่อบ้านก็ได้ค่ะเป็นตัดเสื้อก็สวยนะคะถ้าฉลองนะคะคุณแม่เคยตัดให้พ่อบ้านอยู่ค่ะค่ะสวยทุกผืนงานทุกผืนแจ,จ่มทุกผืนค่ะ 1> 1, ค่ะหนึ่งันค่ะราคาอยู่ที่หนึ่งพห้าร้อยาร้อยบาทนะคะคุณแม่ผู้ผิดบรรยายผิดนะคะ1ันสามร้อยค่ะหนึ่งพันสามร้อยบาทค่ะค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจมาตลอดนะคะค่ะบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ